สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่น้องป้องปายนะครับ วันนี้จะพามา เบิ่งถนนเส้นอำเภอเดชอุดมนะครับ นี่ครับ ตอนนี้มาส่งลูกสาวไปเรียนพิเศษนะครับ ก็จะถือโอกาส ถ่ายบรรยากาศ อ่าถนนบ้านเฮานะครับ ว่าจะสวยงามเพียงใดสวยงามแหงหน่อยซ้ำใดนะครับ แต่มื้อนี้ท้องฟ้าค่อนข้างงามนะครับพี่น้อง นี่ครับอำเภอเดชอุดมเฮาครับ ตอนนี้เราก็จะมาถึงเมื่อกี้ส่งส่งลูกลงลง ลงไปเรียนพิเศษแล้วนะครับ ส่งลูกลงไปเรียนพิเศษเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูอ่าที่ว่าการอำเภออำเภอเดชอุดมเฮานะครับ เพราะว่าเป็น อ่าเฮ็ดใหม่ไปหลายเติบนะครับ เดี๋ยวจะเลี้ยวเขาหมองนี้นะครับ อันนี้จะพาเขาไป ในที่ว่าการอำเภอเดชอุดมนะครับ ซึ่ง อ่าช่างเพชรก็จะเลี้ยวกลับ นะครับนำพอดีนะครับ อันนี้คือที่ว่าการอำเภอเดชอุดมของเรานะครับนี่ เห็นไปอ่า มีการชกมวยกันเกิดขึ้นว่าครับครูเอกก็มีครับนี่ครับ เห็นว่าตามป้ายเลยนะครับ ครับบรรยากาศที่ว่าการอำเภอเดชอุดมนะครับ นี่ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มีตึกใหม่นะครับฝั่งนี้ ครับฝั่งนั้นจะเป็นตึกใหม่นะครับ นี่ อ๋ออ๋ออ๋อตกหลุมนะครับ เดี๋ยวจะพาอ้อมไปเบิ่งเส้นที่มีไฟแดงใหม่นะครับ อยู่อ่าแยกหมอปัญญานะครับ ไออ่า ห่างจากอำเภอเดชไปหลายปีนะครับ ที่เป็นคนอาศัยอยู่ทินอำเภอเดชเท่านะครับ บ่ได้มาดนนะครับ ก็จะถือโอกาสถ่ายไว้ให้เบิ่งนะครับ อันนี้ถ่ายเป็นท่าตั้งนะครับ เพราะว่าจะเอาลง ในอ่าสองแบบฟอร์มนะครับ ทั้ง YouTube ทั้ง Facebook นะครับ อันนี้ถ่ายเล่นไว้นะครับ <laughs> ไปมัก อ่า อยากเบิ่งอ่าบ้านเฮานะครับอำเภอเดชมีหยังเปลี่ยนแปลงไปแน่ก็ติดตามไว้นะครับ ถ้าไปหันมานี่นะครับ อ่า ปกติช่างเพชรก็จะเป็นเป็นเป็นคนที่มีช่องอีกต่างหากนะครับ จะเป็นอ่ะเพชรเซอร์วิสแอร์รถยนต์นะครับเพชรเซอร์วิสแอร์นะครับ สามารถ อ่าเข้าไปดูได้นะครับสำหรับอ่าเป็นคลิปเกี่ยวกับ การดูแลรถบำรุงรถรักษารถระบบแอร์ระบบไฟนะครับ สามารถเข้าไปดูได้นะครับ มีทำให้ดูหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเสียพัดลมเสียแอร์เสียนะครับไดชาร์จไดสตาร์ทนะครับ ก็จะทำให้ดูนะครับแต่แต่ว่าเมื่อนี้ครับจะสั่งจะสั่งเพจจะพามาเบิ่งอำเภอเดชอุดมเขาครับมีการเปลี่ยนแปลงหลายส่ำใดนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เขาก็ มาเส้นหลังกสิกรนะครับ จะเป็นอ่าสามแยกไอ้มอง อ่าหมอปัญญานะครับ แต่ก่อนจะบ่มีไฟแดงนะครับ แต่คู่มือมีแล้วนะครับ รถตู้คันนี้ก็ วัยรุ่นวุ่นวายนะครับ เป็นลูกค้าช่างเพชรเองนะครับ ซึ่งท่านนี้ทำแอร์ที่ร้านช่างเพชรนะครับ อืมจำได้นะครับ ลูกค้าตัวเองนะครับ ตรงนี้จะมีไฟแดงนะครับ ตรงแยกหมอปัญญานะครับ แต่เราเลี้ยวซ้ายไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู อ่า ตรงสะพานลอยนะครับ สะพานลอยเดชอุดมนะครับ แต่ก่อนก็ไม่มีไฟแดง แต่ปัจจุบันมีแล้วนะครับ นี่พามาเลาะเบิ่งเส้นทางอ้อมๆน้ำมันนี่ก่อนครับ นะฮะมาส่งลูกไปโรงเรียนก็ถือโอกาส มาใช่ไปโรงเรียนมาเรียนพิเศษนะครับ ก็ถือโอกาสไทยเส้นทางในอำเภอเดชให้พี่น้องเบิ่งนะครับสำหรับคนที่ห่างจากบ้านจากเมือง อ่าเจ้าของไปดนนะครับช่วงนี้ก็จะมีรถทหารมานะครับ ข้างหน้าจะมีรถทหารมาซ่อมเซอร์วงเซอร์วิสนะครับ เพราะว่า เพิ่นก็รักษาชายแดนเนาะครับช่วงนี้เนาะมีการสู้รบ กันเนาะครับ ระหว่างไทยกัมพูชานะครับ ก็บ่ฮู้แหล้วว่าเพิ่นสิจบสิสิ้นมื้อใดเนาะครับเนาะ ก็ ชาวบ้านก็อพยพมาสองรอบแล้วครับ ตอนนี้ก็อพยพกลับวันอาทิตย์ที่แล้วนะครับ มายิงกันปืนของไอ้เล็กๆน้อยๆก็ แต่ว่าชาวบ้านเพิ่นก็ย้านนะครับก็อพยพในมาอยู่ในอำเภอเดชนะครับ อยู่ในวัดแต่แต่ละวัดแต่ละหมู่บ้านนะครับ ในอำเภอนะครับนะครับ อำเภอก็จะเลี้ยวกลับนะครับ ตรงนี้เป็นหานลาบนะครับ หานลาบอยู่นี่โดนแล้วนะครับ หานลาบซื้อว่าหานลาบหยังก็จำบ่ได้คือกันนะครับใครเคยมากินซีหูอยู่ดอกครับ จำซื้อหานเพิ่นบ่ได้นะครับ แถวนี้ก็จะเป็นอ่ามีแผงโซลาร์เซลล์ขายนะครับคู่มือ คู่มือนี่นะครับ นี่เป็นหานมีไส้มีไส้นะครับ เป็นอ่าน่าจะเป็นโรงกลึงนะครับ อ่าเป็นโรงกลึงนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแถวๆนี้ก็จะเป็น อ่า ห้างขายวัสดุก่อสร้างนะครับ อ่าทวีกิจนะครับ เพิ่นจะย้ายไปอยู่ข้างในนะครับ แต่ก่อนมันขายข้างนอกตรงนี้นะครับ แต่ว่ามามาซื้อเขาไปอยู่ข้างในนะครับ เพราะว่ามาซื้อบางนี้เพิ่นก็สิบอกเขาไปข้างในนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นเดียแต่พวกเหล็กนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น สี่แยกหมอปัญญานะครับ ทุกคนอาจจะคุ้นเคยกันดีแต่ก่อนบ่มีไฟลงไฟแดงนะครับ รถชนกันดูนะครับ รถเหยียบกันตายดูแห้งนะครับบางนี้ เสียชีวิตก็หลายนะครับ สี่แยกนี้แต่ก่อนบ่มีไฟแดงนะครับ แต่ทุกมื้อมีแล้ว พอมีไฟแดงแล้วนะครับ ทุกคนก็ต้องเคารพกฎจราจรนะครับ เพราะว่าอุบัติเหตุไม่ค่อยจะลดลงนะครับ ทุกคนต้องเคารพกฎจราจรนะครับ ไฟแดงอ่าหยุดนะครับ ไฟส้มก็ให้หยุดเหมือนกันนะครับ ไฟเขียวค่อยไปนะครับ ตอนนี้ก็ถ่าไฟแดงนะครับ สี่แยกหมอปัญญานะครับ ทางหน้าก็จะเป็นร้านขายอ่าพวก อ่าเครื่องทรงเครื่องเสียงบ้านนะครับ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ นะครับ เป็นร้านเสกสรรนะครับ อยู่ติดกับไฟแดงเลยนะครับ ตรงนั้น ร้านเสกสรรนะครับ ขาย อ่าเครื่องเสียงอิเล็กทรอนิกส์อีหยังต่างๆนะครับ เพื่อพี่น้องบ่ทันรู้ว่าสิไปซื้อไสนะครับ เห็นคลิปนี้เดี๋ยวอ๋อบางนี้ก็เพิ่นขายนี่ครับนี่นะครับติดไฟแดงเลยนี่ครับนี่เข้าไปในห้างเพิ่นเห็นว่า นี่นะเสกสรรนะครับ อ่า นี่ก็จะเป็นเดชอุดมกลการขายเครื่องมืออ่าอุปกรณ์ซ่อมรถนะครับ เป็นหมอเด็กหน่อยมาเปิดไมค์ครับ ตรงนี้จะเป็นอ่า หมอประกิตแล้วก็มีห่านซ่อมไอ้ขายอะไรมอเตอร์ไซค์นะครับ ตรงนี้เลี้ยวซ้ายไปนะครับทางเพชรจะเลี้ยวซ้ายนะครับ เพราะว่าเราจะกลับบ้านนะครับเนาะ ตรงนี้ก็จะมีไฟแดงนะครับ เข้าเลี้ยวซ้ายเขาก็สามารถไปเรื่อยๆนะครับถ้าเลี้ยวขวาต้องหาไฟแดงนะครับ แถวๆนี้แถวๆโรงน้ำแข็งเก่าก็จะเป็นอ่ามีหมอตามาอยู่นะครับ อันนี้ก็มาอยู่หลายปีแล้วนะครับก่อนหอดหมอพีรพลนะครับนี่ครับหมอพีรพลครับจนต้นตำรับหมอนะครับตั้งแต่ว่าเพชรเอ้ยตั้งแต่ไอ้ช่างเพชรเป็นเด็กหน่อยกับมานี่ครับจนเฒ่าเหมือยังมานี่ก็หาเพิ่นคือเก่านะครับ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายเหล็กนะครับหลังคาอีหยังต่างๆนะครับ ก่อนหอดโรงเรียนอ่าอนุบาลนาคสมุทรเดชอุดมนะครับ ก็จะมีไฟแดงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้แต่ก่อนก็จะบ่มีไฟแดงนะครับ ตรงอ่าอนุบาลนาคสมุทรนะครับ เพราะว่าเด็กหน่อยข้ามถนนนะครับยามที่ไปโรงเรียนตอนเช้านะครับ จะมีครูมีตำรวจนะครับ มายืนโบกให้ครับ ตอนนี้ ถือว่าดีแห้งนะครับ แต่ก่อนนี้เด็กหน่อยข้ามโอ้ยอันตรายแห้งนะครับ ตอนนี้ก็สิมีนี่ครับ ทางมาลงมาไล่ยังให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ เป็นหยังกันเนาะสองคันนะครับจี้ด่ากันนะเหมือนให้กันนะบัดครับวาง รถพ่วงนะครับเมื่อกี้ครับ ใส่รถใส่ถนนก็อย่าฝ่าใจห่อนนะครับพากันใจเย็นๆแน่ เหมือนให้กันไว้ <laughs> แต่ละคงแต่ละคันนี่ อันนี้จะเป็นโลตัสเดชอุดมนะครับนี่ครับทางซ้ายมือครับกับศูนย์โตโยต้านะครับเดชนะครับ นี่มีทรานส์ฟอร์เมอร์ตัวบักใหญ่ยืนอยู่ข้างหน้านะครับ แต่ก่อนก็มีมานี่โดนนั่นแหละครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายจะเป็นคลองถมนะครับตรงนี้นี่เห็นบ่ครับ ถ้าเป็นยามมื้อแลงเขาจะมาขามาขายแบบแนวกินแนวอยากนะครับหลายนะครับแม่ค้าหลายนะครับ ตรงนี้ อ่า นี่ครับผ้าส้มเพื่อเดชทำกันนะครับ พี่น้องมื้อนี้ ตรงนี้จะเป็นคนมาเซาขายทุลงทุเรียนแนวกินให้กันครับทางข้างนี่ครับ เห็นบ่มีแผงโซลงโซลาเซลล์หลายนะครับ แต่กี้ก็บ่มีครับ อาหารทรงอาหารสัตว์นะครับ ตรงนี้เป็นก๋วยเตี๋ยว นะครับ นี่ครับเห็นบ่ ข้างทาง ซ่อมแอร์คู่แข่งสร้างเพชรเอาบอกว่าจบนะครับเห็นว่าเพชรเซอร์วิสแอร์มาแล้วครับไหนเห็นว่าอยู่หลังรถตู้คันนั้นครับลูกค้าผมเองนะครับเพชรเซอร์วิสแอร์นะครับเห็นไหมครับ ถ้ามองท่านจะเห็นนะครับอยู่หลังรถตู้คันนั้นจะเป็นเพชรเซอร์วิสแอร์นะโปรโมทช่องเจ้าของแน่จังหน่อยเนาะครับเนาะ อ่า นี่จะเป็นเซเว่นนะครับ ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์นะครับนี่ อ่า นี่ครับ รถกระไลนะครับอำเภอเดชคูเมือครับ ขับรถก็ใจเย็นๆกันนะครับห้ามใจร้อนอากาศมันก็ยิ่งร้อนอยู่นะครับเพราะปัจจุบันน้ำหนาวบ่ค่อยชิมีนะครับ หูหูข้อจมูกนี่ครับอยู่ก่อนหอดตรงเรียนเดือดก่อนหอดสะพานลอยนะครับหันสมองค์สมแอร์นะครับ หลายครับแต่ว่ากับ มองมองเพิ่นสอมดีๆกับเพชรเซอร์วิสแอร์นะครับเห็นบ่ครับป้ายหลังรถเพิ่นมาติดว่าต่อจากคลิปที่แล้วนะครับพอดีแบตเบิร์ดนะครับตอนนี้ฟ้าก็ครึมฟ้าครึมฝนนะครับตอนนี้เป็นหอดอ่าสะพานลอยหน้าโรงเรียนเดชนะครับ อ่าเดี๋ยวสายไปนครราชสีมาตรงไปอุบลราชธานีนะครับแต่ว่าตอนนี้วันนี้ครับสิพาเดี๋ยวใส่ไปก่อนนะครับ อ่าทั้งหน้าโรงพยาบาลเดชอุดมนะครับ เดี๋ยวใส่มานะครับนี่มองนี้จะเป็นคอนกรีตมีทางตัดให้เรียบร้อยนะครับสำหรับคนที่บ่ได้ มาอำเภอเดชดนนะครับอำเภอเดชอุดมก็จะเป็นประมาณนี้ครับถนนเป็นคอนกรีตนะครับ ก่อนถึงอ่าโกบอนนะครับอำเภอเดชมีโกบอนนำนะครับคู่มือครับ ทางหน้าโรงพยาบาลนะครับส่วนทางข้างขวานะครับนี่ฝั่งนี้จะเป็นอ่าโรงพยาบาล เดชอุดมนะครับ นี่ครับ ฝั่งขวามือนะครับ ตรงไปนะครับจะเป็นอ่าจะมีปั๊มปตทนะครับตรงนี้จะมีไฟแดงนะครับ นี่ครับแต่ก่อนจะบ่มีนะครับแต่ทุกมือมีแล้วนะครับ อ่าพอดี วันนี้ผมก็เดินทางมาทางนี้พอดีนะครับ จะพาออกมาเบิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับเส้นทางของอำเภอเดชอุดมนะครับ นะครับ ตรงนั้นจะเป็นปั๊มปตทอยู่ซ้ายมือข้างขวาเป็นโกลบอลเฮาส์นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับทาง อ่า ในเมืองเดชอุดมเฮาครับก็เริ่มพัฒนาหลายนะครับแถวๆนี้จะมีเต็นท์ลงเต็นท์รถเต็นท์รถหลายแล้วนะครับนี่มองนี้จะเป็นศูนย์ซ่อมรถนะครับ เมื่อกี้ที่ว่าเพชรเซอร์วิสแอร์ห้างนั้นเพิ่นก็ซ่อมแอร์ดีๆนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็แวะมาซื้อของก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยเบิ่งต่อเด้อครับผม ตอนนี้มาซื้อของบ่ได้ของได้ซ้ำครับเพราะว่า ของที่ต้องการบ่มีขายครับอำเภอเดชอุดมบักไงหนึ่งก็เลยเนาะครับเนาะ มาหาเลาะซื้อน้ำยาประสานโรมิเนียมนะครับซื้อน้ำไปเสียม อ่าอลูมิเนียมนะครับซึ่งมันบ่มีขายนะครับอำเภอเดชเด้อ ใครสิใส่กับทางเมืองอุบลพุ่นนะครับ ยังบ่ทันได้เป็นตัวจังหวัดเป็นตัวจังหวัดมาครับค่อยสิมีขายครับน้ำยาเทียม ไปต่อครับผม นี่ครับทางอำเภอเดชนะครับเมื่อกี้เขาอ้อมมาจาก อ่าทางอ่าโรงเรียนเดชอุดมนะครับตอนนี้จะเป็นฝั่งทางอ่าโรงพยาบาลนะครับทางโรงพยาบาลเดชอุดมนะครับ โรงพยาบาลจะจะอยู่ฝั่งซ้ายเด้บัดครับมาหันอยู่ฝั่งขวานะครับเห็นบ่ครับ อันนี้ก็จะส่องให้เบิ่งนะครับ ทางเขาโรงพยาบาลก็จะค่อนข้างอ่าดีนะครับ มีไฟดงไฟแดงนะครับมีวงเวียนให้แบบ เรียบร้อยนะครับ ก็ขับรถขับลาขับมาก็จะปลอดภัยกว่าเดิมนะครับนี่ตรงนี้จะเป็นไฟแดงนะครับ เฮ้ยไฟแดงไฟแดงไฟแดงรีโวเจ้าบ่เห็นบ่ไฟแดงขั้นมาหันพันลวงนะครับสงสัยคนนอกพื้นที่นะครับ <laughs> บางหันเขาห้ามจอดนะครับตามความเป็นจริงเป็นทางมาลายนะครับ นะสงสัยเพิ่นมาแต่ไกลเนาะพุ่นทะเบียนกรุงเทพเนาะครับเนาะทะเบียนกรุงเทพสงสัย เลื่อมมา <laughs> เลื่อมมาหมองนี้มันบ่มีไฟแดงนะครับคิดว่าเพิ่นกำลังจวดจวดไปอย่างเดียวเลยครับมาหันนี่ <laughs> สงสัยเพิ่นลืมมาหมองนี้มันเอ่อเป็นไฟแดงแล้วกูมือนะครับผม นี่เขาก็จะ ตอนนี้กับฝนก็ยังบ่ทันตกนะครับท้องฟ้าก็ยังสวยงามอยู่นะครับตอนบ่ายโมงครึ่งนะครับไปหาลูกพอดีนะครับตอนนี้ พามาเบิ่งเส้นทางนะครับ ไฟแดงเพิ่นก็สิโดนแน่นะครับเพราะว่าให้ มีเขาโรงพยาบาลนะครับแล้วก็ ขาออกมานำนะครับก็สิโดนแน่บางนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไปต่อนะครับ แถวนี้จะเป็นแถวหน้าโรงพยาบาลเดชอุดมนะครับ หกสิบตึกหกสิบพรรษาจะอยู่ตรงนี้นะครับ ทางซ้ายมือเรานะครับ อันนี้จะพาไปเส้นทางเมื่อกี้พาไปนครราชสีมาไปเด็กหน่อยนะครับตอนนี้จะพาไป อุบลราชธานีนะครับเลี้ยวซ้ายนะครับเดี๋ยวจะพาเลี้ยวซ้ายไปนะครับ จะไปเบิ่ง นั่นละห้านแอร์ที่ซ่อมดีๆนะครับเห็นว่าห้านนี้ซ่อมดีกว่าหมู่นะครับในอำเภอเดชนะครับ จะพาเดินทางไปเบิ่งนะครับว่าห้านเพิ่นอยู่ไสนะครับ เพราะว่า รถแอร์ ใส่บ่ได้เอ้ามาทางนี้เป็นเหมือนๆนะครับนี่เห็นว่า คนละทางเห็นว่าทางนี้จะเป็นเหมือนๆพายุเริ่มมาครับ นี่เห็นว่าถนนเริ่มดำแล้วครับเปลี่ยนบรรยากาศทันทีนะครับตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าเข้าสู่ พายุฤดูร้อนนะครับฤดูร้อนนะครับ นี่ครับ ทางนี้ก็จะเป็นอ่า ศาลจังหวัดเดชอุดมนะครับเห็นหลังคาสีฟ้าๆนี่ครับเอื้อนศาลจังหวัดเดชอุดมแต่ว่าอำเภอเดชยังบ่ทันได้เป็นจังหวัดนะครับแต่ว่ามีศาลจังหวัดเรียบร้อยนะครับ พร้อมเมื่อใดค่อยขึ้นเป็นจังหวัดก็แล้วกันนะครับเนาะ ฝั่งซ้ายจะเป็นอ่ามองตัวทะเบียนรถนะครับเป็นขนส่งนะครับมองนี่เป็นของขนส่งนะครับฝั่งซ้ายนะครับเดินหน้าไปเรื่อยๆนะครับอำเภอเดชเฮาก็เริ่มพัฒนามาเรื่อยๆนะครับถนนก็ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ ห้านซ่อมแอร์ที่รถตู้มาหันที่แล่นซ้อนกันเขียนว่าเพชรเซอร์วิสแอร์รถยนต์เนี่ยครับแล่นไปสุดเกาะกลางนะครับนี่นี่ครับ สุดเกาะกลางนี่ครับสุดเกาะกลางทางไปอุบลราชธานีนะครับ หันสร้างเพชรเพื่อนก็อยู่ฝั่งขวานะครับใช้แอร์บ่เย็นนะครับเห็นคลิปนี้ซ่อมบ่เศร้าซ่อมมองไหนบ่จบบ่สิ้นจังเทื่อนะครับไปหาเพื่อนได้ครับนี่ครับจะจะเห็นป้ายเพื่อนแล้วเลยครับนี่ผมจะเลี้ยวเอาไปเบิ่งหันเพื่อนให้นะครับเด้อ นี่นะครับ นี่ร้านเพิ่นก็ที่อยู่หมองติดห่านลาบนัดพบนะครับติดห่านสมหมายนะครับนี่ครับ นี่นะครับเตรียมเลี้ยวเข้าไปแล้วครับนี่ร้านเพิ่นก็ จอดรถได้หลายคันอยู่ครับสามสี่คันอยู่ครับ ยัดเข้าไปกับสี่หาคันหกคันได้อยู่ครับ นี่ครับนี่ละห้านที่เพิ่นซ่อมแอร์ดีๆนะครับที่เขียนไว้นะครับนี่ครับเดี๋ยวจะบังลูก เห็นป้ายแล้วเพิ่นบอกครับเพชรเซอร์วิสแอร์นะครับจำหน่ายติดตั้งซ่อมแอร์รถยนต์นะครับระบบฟืนระบบไฟนะครับถ่านก็มีนะครับถ่านน้ำดำดังไฟนะครับเนี่ยนี่ครับเบอร์โทรเพิ่นศูนย์แปดสองสามเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดนะครับผมนี่ครับ นะครับเดี๋ยวพอดีนำรถมาซ่อมพอดีครับเดี๋ยวเสียให้สร้างคนตรวจเช็ครถแล้วครับซ้ำนี่กันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม